สวัสดีครับทุกท่านครับนะครับ วันนี้นะครับ ผมคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงลักษณะตัวผู้นะครับ ของ แม่สะเรียงนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับสำหรับ สมาชิกนะครับท่านใหม่นะครับหรือ มือใหม่นะครับที่ไม่เคยเห็นหมูบเฒ่าเลยนะครับหมูบเฒ่าแม่สะเรียงนะครับ สำหรับย้อนไปในคลิปที่3นะครับผมพูดถึงว่า หมูบเฒ่าแม่สะเรียงเนี่ยเราเอามาอย่างไรนะครับก่อนจะมาได้ก็คือเขาเลี้ยงในกรงนกนะครับ ก็เอามาแล้วในอำเภอแม่สะเรียงนั่นแหละตัวเนี้ยคือต้นสายแม่สะเรียง นะครับก็คือหมูบเฒ่า เป็นต้นตระกูลเป็นต้นสายนะครับที่ทำให้ตัวอำเภอแม่สะเรียงนะครับ มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงลักษณะหน้าตารูปร่างสีสันนะครับของหมูบเฒ่านะครับเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับเรามีรูป <coughs> นะครับรูปของหมูบเฒ่าหมูบเฒ่าเนี่ยก็จะเป็นไก่หงอนหมูบ นะครับหงอนหมูบใหญ่ปากขาวนะครับสีออกเหลืองๆแดงๆนะครับก็แข้งขาว <coughs> นะครับสนับปีกใหญ่ ขนแน่นขนอุบขนหนา นะครับจับ กลมดีนะครับดังในรูปนะครับหางดำจะไม่มีกะขาวปนนะครับอันนี้คือสีของหมูบเฒ่าแม่สะเรียงนะครับที่เราได้ จากประเทศพม่ามานะครับ <coughs> สำหรับลีลาของหมูบ แม่สะเรียงนะครับหรือหมูบเฒ่านะครับตัวที่ลุงนันยืนอุ้มอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดินหน้าแล้วหกล้ม นะครับจะเป็นไก่จังหวะ2นะครับออกข้างนิดเดียวแล้วเตะออกข้างนิดเดียวแล้วเตะไม่ใช้ปากเลย นะครับก็คือจะเป็นไก่ ออกสเต็ปออกลีลานะครับเพื่อให้คู่ต่อสู้นะครับหลงทางหลงเหลี่ยมนะครับก็คือ เป็นไก่มีลูกหน้าดีนะครับจะไม่ใช้ปากเลยหลังจากทำชื่อเสียงแล้วนะครับก็จะมีการเพาะพัฒนานะครับโดยการนำตัวเมียนะครับ ในแต่ละสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าประดอง นะครับก็นำมาผสมนะครับกับหมูเฒ่าตัวนี้นะครับออกลูกออกหลานจนชนิดที่บอกว่า ถ้าไข่เนี่ย สามารถเอาไฟฉายส่องดูนะครับแล้วรู้ว่าเป็นหงอนหมูใบละ 2,000 ณ สมัยนั้น นะครับนี่คือความโด่งดังนะครับของหมูเฒ่านะครับเราจะเห็นได้ว่าสีของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะหายากมากในปัจจุบันนะครับจะออกเป็นออกเหลืองๆแดงๆ นะครับก็ในปัจจุบันในแทบจะไม่มีสีแบบหมูเฒ่า นะครับเพราะฉะนั้นการเพาะผสมออกมาเนี่ยลูกที่ได้ออกมาเนี่ยสีนี้นะครับก็บอกว่าจะเป็นสีที่ชนยากกับสีออกมาดูดำ นะครับแข้งดำตาดำถ้าเราเอาแม่ดำเข้าไปใส่ ลูกตัวดังของเขานะครับก็จะมีอยู่2ตัวนะครับที่ดังที่สุดนะครับจริงๆแล้วมีหลายตัวแต่ที่ผมเห็นแล้วผมประทับใจจะมีอยู่2หรือ3ตัว ตัวแรกเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าสดใส เจ้าสดใสเนี่ยก็คือเป็นลูกหมูเฒ่าเลยนะครับการถ่ายเลือดจะนิ่งมาก ลักษณะการยืนนะครับจะไม่ยืนเท้าอย่างนี้ จะยืนเท้าแบบนี้ เวลาเตะเตะเตะปุ๊บก็จะถอย step อย่างนี้ เตะปุ๊บก็ จะสลับซ้ายสลับขวาไปอย่างนี้นะครับจะไม่เหมือนกับไก่ทั่วไปธรรมดาที่เตะอย่างนี้นะครับเตะปุ๊บแล้วก็ถอยออกมานะครับอันนี้คือเหล่าสดใสเหล่าสดใสเนี่ยผมเคยได้ลูกมาอยู่ตัวหนึ่งจากทางลุงนันนะครับกิโล4นะครับแล้วเราเอามาขยายพันธุ์เองนะครับก็ให้ลูก ออกมาเป็นจิ้งซ้ายจิ้งขวาจะไม่มีการเดินเข้าหาในสมัยอดีตที่ผมได้มาทำแล้วก็มาขยายพันธุ์จนถึงปัจจุบันนะครับตัวที่2นะครับ <coughs> ก็จะเป็น เขียวดูคูรัต เขียวดูคูรัตเนี่ยเป็นไก่ที่ต้องบอกว่า เพาะพันธุ์พัฒนาออกมาแล้วจะไซส์โตมากนะครับ จะประมาณ2กิโล6 up นะครับเราสดใสก็2.5 ขึ้นนะครับจะกระดูกดีนะครับไม่บางนะครับจะ สมส่วนนะครับ ต่อมาตัวที่3เนี่ยเป็นแดงดอก แดงดอกเนี่ยจะเป็นยุคปลายๆของหมู นะครับเขียวดูคูรัตกับเหล่าสดใสเนี่ยก็จะเป็นยุคต้นๆนะครับแดงดอกเนี่ยจะเป็นยุคหลังๆนะครับ ก็แดงดอกเนี่ยลักษณะการชนเนี่ย เข้าชนเนี่ย เนื่องจากมันเป็นการผสมออกมาแล้วสีมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยไม่เหมือนออกมามันจะเป็นหางดอกคอดอก ก็คือมีขาวปะปนออกมาเนี่ย น้ำแรกเนี่ยเวลามันชนไปเนี่ยมันจะหลงเหลี่ยมคู่ต่อสู้จะเดินเข้าหาเป็นรอง 4151 นะครับแต่พอดีเวลาชนไปปุ๊บเนี่ย น้ำสองเข้ามาปุ๊บ เปลี่ยนเชิงชนโยกวนเตะโยกวนเตะไม่เข้าใกล้แล้วกลับมาชนะแบบสวยงามแล้วมีการเปลี่ยน IQ นะครับมีการเปลี่ยน IQ ในระหว่างการชนอันนี้คือ ลักษณะการชนนะครับของเหล่าหมูแม่สะเรียงนะครับที่ตัวหมูเฒ่านะถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับแล้วตัวเมียล่ะตัวเมียออกมาเป็นอย่างไรตัวเมียออกมาส่วนมากเนี่ยจะเป็นพื้นทองทองสีดำแข้งดำตาดำและหงอนหมู นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยตัวเมียก็คือจะถี่ปากเร็วนะครับอันนี้คือมีเท่านี้ นะครับสำหรับตัวเมียจะไม่ใช้ปากเดินก็หายแบบนี้ไม่มีนะครับจะเป็นออกแข้งเร็วๆปั๊บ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 1 2 3 4 1 2 3 4อันนี้คือลักษณะตัวเมียที่เราได้จากลูกหมูเฒ่านะครับปัจจุบันแล้วเนี่ย <coughs> มีคนถามผมว่าสำหรับตัวผมมีไหมผมเป็นชั้นหลานชั้นเหลนนะครับที่ผมพัฒนาออกมานะครับก็คือเก็บเลือดเขาไว้บางทีก็ผสมเลือดชิดเก็บไว้ ผสมเลือดชิดเก็บไว้เพื่อไม่ให้สายพันธุ์มันหายไปไหนนะครับก็คือสิ่งที่เราทำออกมาแล้วเนี่ย เราจะไม่ทิ้ง ตัวของสายพันธุ์แม่สะเรียงเลยเพราะอะไรเพราะว่าการจ่ายลูกเนี่ยหนึ่งมาถึงสนามจริงนะครับสองแล้วมันถ่ายรูปไปจนถึงรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนอันนี้คือสิ่งที่ได้ที่ผมได้จาก สายพันธุ์แม่สะเรียงนะครับเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจนะครับสำหรับสายพันธุ์แม่สะเรียงที่ผมได้มานะครับสำหรับ ใน หนังสือรูปหมูบเฒ่านะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยเห็นนะครับวันนี้เราเอามาให้ชมกันเลยนะครับไก่ตัวนี้เป็นตัวดัง 30-40 ปีที่แล้วนะครับที่ลุงนันนะครับตั้งใจกับลุงกะลูนะครับที่ นำนะครับนำพม่านะครับลูกนอกนะครับตัวดีๆนะครับที่ทำให้มีการพัฒนา พม่ามาจนถึงปัจจุบัน นะครับซึ่งได้แผ่ขยายไปหลายๆจังหวัดหลายๆภาค นะครับซึ่งทำให้นะครับตัวอำเภอแม่สะเรียงนะครับมีชื่อเสียง นะครับนอกจากจะมีดอกบัวตองแล้วนะครับก็ยังมี ไก่ชนนะครับของตัวอำเภอแม่สะเรียงนะครับที่มีชื่อเสียงทำให้ทุกท่านหลายท่านรู้จัก นะครับสำหรับสายพันธุ์แม่สะเรียงสายพันธุ์แม่สะเรียงคืออะไรก็คือสายพันธุ์แม่สะเรียงก็คือสายพันธุ์พม่าลูกนอกที่นำเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองประโคกูมันดาเลเจ้าประดองนะครับนี่คือ ลุงนันเป็นคนอำเภอแม่สะเรียงได้นำไก่พม่าตัวนี้เข้ามานะครับลักษณะตัวผู้ นะครับตัวผู้นะครับปัจจุบัน นะครับเป็นอย่างไรในอดีตเนี่ยส่วนมากก็จะปีกหนานะครับปีกหนาปีกใหญ่หุ้มตูดขนแน่น นะครับเดยยาวนะครับท้ายทอยหนาใหญ่หงอนหมูบใหญ่ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นหงอนช่อจะสวยจะไม่มีเบ้ นะครับขนแน่น นะครับนี่คือลักษณะในอดีตตัวไม่ใหญ่มากนะครับไซส์ที่นิยมก็คือ 23 24 ไม่เกิน 25 ไซส์ที่นิยมเล่นกันนะครับคิ้วหนาตาดำแต่ในปัจจุบันแล้วครับเป็นอย่างไรนะครับ ปัจจุบันลักษณะตัวผู้ นะครับเป็นอย่างไร ครับลักษณะตัวผู้ปัจจุบันนะครับก็คือจะมี ตัวจะไม่เตี้ยต่ำนะครับจะไม่หนาจะมีหุ่นสมส่วนจะสูง นะครับแข้งขายาวนะครับปีกใหญ่นะครับท้ายทอยหนามีหงอนช่อหงอนเบ้หงอนหมูบปากขาวปากดำมีหลากหลายสีนะครับเริ่มจะมีหางดอกนะครับเป็นไก่ที่มีหางดอกนะครับมีกะขาวปนเข้ามานะครับมีหลากหลายสีสีเหลืองสีดำสีแดงนะครับสีทอง นะครับก็จะมีหลากหลายสีนะครับนี่คือสี ปัจจุบันในยุคปี 65 ลักษณะการชนนะครับจะต่างจากในอดีตมากในอดีตเนี่ย จะเป็นไก่ถอยเป็นหลักจะไม่เดินนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นไก่เดินได้ถอยได้ นะครับแต่เป็นเน้นเบอร์แข้ง นะครับเป็นเน้นเบอร์แข้งนะครับเป็นเน้นเบอร์แข้งที่ตีลึกนะครับ ตีดีนะครับลักษณะแข้งหน้ามีปะปลาย <coughs> บางท่านก็พัฒนาได้ดี นะครับแต่จะเน้นเรื่องเบอร์แข้งการกระดานขึ้นไปเนี่ยจะดีมากนะครับสำหรับในยุคปัจจุบันนะครับสำหรับ การทำพม่าในปี 65 เนี่ยจะเห็นได้ว่าการผสมออกมาเนี่ย ทำไมต้องมีลูกนอกติดไว้ นะครับเวลาเราไปผสมม่าง่อนทำไมเราต้องมีลูกนอกติดไว้เพื่ออะไรหนึ่งเนี่ยมันจะมีความคม นะครับลูกนอกเนี่ยจะมีความคมอยู่ในตัว 2จะมีการ เปลี่ยน IQ ที่ดี นะครับ3นะครับลักษณะสีสันเนี่ยจะมีโง่เฮงที่ดีขนแน่นขนหนานะครับการนำไก่ ชนเดิมพันสูงๆเนี่ย ลักษณะโหงวเฮ้งมันต้องดีไปด้วย นะครับขนแน่นขนหนาสีสันหน้าตานะครับตัวนี้จะสมส่วนปีกไม่เล็กหัวไม่เล็กนะครับคอไม่ยาวเกินไปเหมือนนกกระยางนะครับแข้งจะไม่ยาวเกินไปพวกนี้มันจะสมส่วนทั้งหมดถ้าเราติดลูกนอก นะครับมันจะมีทั้งเบอร์แข้งมีทั้ง IQ นะครับแล้วแต่ว่าเราจะไปผสมกับม้าง่อนที่มันมีกี่เปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่เราชอบนะครับเราชอบกระดูกหนาก็ จะใหญ่กระดูกดีแต่ช้าหน่อยแต่ถ้าเรานำกระดูกเล็กๆเลือดมากสูงๆเราก็จะได้ความเร็วความคมเข้ามาอันนี้มันอยู่ที่ สมาชิกนะครับต้องการให้มันออกมาแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้นำเสนอนะครับสำหรับลักษณะตัวผู้นะครับแล้วก็เราเอามีรูปให้ชมนะครับสำหรับหมูบเฒ่าแม่สะเรียง นะครับสีสันเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรามีให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ